สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สมพรฟาร์มเอกพลฟาร์มครับ นี่แหละครับพี่น้อง การทำงานในแต่ละมื้อนี่ก็บ่มีอิหยังมากมายเดะ นี่ก็เป็นช่วงพักเบรกเที่ยงคืน ประมาณห้าสิบนาทีเนาะ ห้าสิบนาทีเฮ็ดหยังวะติ ไลฟ์สด เห็นบ่แก้วน้ำพี่น้อง ปักตะกร้าขายแก้วน้ำ <laughs> แก้วน้ำคิตตี้ แก้วน้ำได้มาฟรีเด้ มันเป็นแก้วน้ำที่ผมไปเฮ็ดหาสอในแผนกเจ้าของแม่น แล้วก็เขาเอาถิ่มมานี่ แก้วน้ำดีๆอยู่พากันเอาถิ่มเอา แก้วน้ำแบบว่ายังมีซีลมีอิหยังปกติเลยเด้ เออ ยังบ่ได้ผ่านการใช้งานจากผู้ใดเลย แต่เขาให้ทำลาย เขาเอาถิ่ม เขาบอกว่าบ่มีผู้ใดเอาดอก ผมก็เลยมองว่า โอเค แก้วน้ำใบนี้ล่ะ มันสิเฮ็ดให้ผมเนี่ยสามารถมาสร้างมูลค่าให้มันได้ เดี๋ยวสักมื้อผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผมว่าจั่งซี้ ผมก็เอาแก้วน้ำใบนี้กลับบ้านเนาะ เอากลับบ้านบัดทีนี้มันมีประวัติ สองอาทิตย์ก่อนน่ะผมเข้ากะเช้าเนาะ ลูกพี่หรือว่าหัวหน้างานนี่ เขาให้ผมไปถ่ายงานหรือว่าเอางานไปส่งโตโยต้าเกตเวย์ โดยความที่เราก็เอาแก้วน้ำใบนี้ไปมื้อแรกแม่นบ่ล่ะ เราก็เอาไปใช้งานนี่แหละ ผมก็สิเอาไปปักตะกร้าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังระหว่างขับไอ้นั่งรถไปแม่นบ่ แก้วใบนี้มันก็เลยฝามันร่วงอยู่ในโตโยต้า เออ ก็เลยให้แม่บ้านล้วงให้แม่บ้านเนาะ ผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิได้กลับคืนมาดอก ผมคิดว่าผมสิเอาถิ่มแล้วละ มันบ่มีฝาเนาะ แม่บ้านก็เลยว่าใครเป็นเจ้าของแก้วว่าซั้น เพิ่นเอาฝากลับคืนมาให้ผมก็เลยยกมือไหว้ขอบคุณ โอ้ย จนว่าสิได้แก้วกลับคืนมาซั้นดอก ทีนี้ตั้งแต่เอาแก้วใบนี้กลับคืนมาผมก็ปักตะกร้าไปแล้วล่ะ ผมเฮ็ดคลิปรีวิวแล้ว มื้อนี้ผมก็เลยเอามาไลฟ์สด แล้วก็ผมก็เลยปักขึ้นมาอีก เออ ก็ตามที่พี่น้องเบิ่งนี่แหละ เออ มันก็มียอดการกดสินค้า การเอฟของ เออ การกดสินค้าเข้าไปกับ เอฟ ซี ของผมนี่ละ เพิ่นก็กดเข้าไป เออ สีส้มๆนั่นล่ะ เขากดเข้าไปตะกร้า ตะกร้า ตะกร้าส้ม ตะกร้าส้ม เขาเอิ้น กดเข้าไปกด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ตะกร้าที่หนึ่ง ตะกร้าที่สอง ตะกร้าที่สาม ตะกร้าที่สี่ ก็พากันกดตะลึมทึมทึม เออ สิชำระบ่ชำระก็บ่ได้ว่าเขาเนาะ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ผู้มัก อืม ผู้ใดมักก็จั่งกด ผู้ใดบ่มักก็บ่รู้ว่าสิซื้อไปหยังแม่นบ่ เออ เขาอยากได้เขาก็สิกดเอาเองหั้นดอก อืม ผมก็ไลฟ์อยู่ชาตินี้ผมก็เว้าไปตามสไตล์ผม ข้าวก็กินไปเดะ อืม เคยโดนไหมพี่น้อง เคย อ่า เวลาไลฟ์สดแล้ว เวลากินข้าวแล้วมาไลฟ์สดจั่งซี้ ผมโดน TikTok แบนผมช่วงหนึ่ง ช่วงยังบ่ได้ปักตะกร้าแบบจริงจังดอก ก็มาไลฟ์แล้วก็มาปักจั่งซี้ล่ะ ก็โดนไปรอบหนึ่ง แล้วก็บ่กล้าไลฟ์อีกเลยแต่พู้นมา จนกระทั่งมาเฮ็ดจริงจริงจังจังก็คือ กลับคืนมาเฮ็ดใหม่ ก็เลยลองมาไลฟ์เบิ่ง เออ ปรากฏว่าไลฟ์แล้วก็ เออ ก็มีผลตอบรับดีดีอยู่ แล้วก็ที่มันเป็นกระแสตอนนี้ก็คือช่องของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแม่นบ่ แฮ่งมาเติมไฟให้ข้อยอีกเดะนี่ เขาไลฟ์เป็นสิบห้าสิบหกชั่วโมง เงินเจ็ดสิบแปดสิบล้าน โบ้ยว่ะ ดีใจนำเพิ่น สะออนแทน เห็นแล้วก็สะออนแทนเนาะ ว่าเพิ่นผู้ติดตามเพิ่นสิบเก้า เอ็ม หรือว่าสิบเก้าล้านคนพู้นเนาะ อืม เราก็บ่ได้เป็นคน คนดังเลยว่าซั่นเถาะ แทบจะบ่มีไผรู้จักผมเลยว่าซั่นเถาะ นอกจาก อ่า เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่เขาก็บ่ได้สนใจดอกว่าผมเฮ็ดอิหยัง ส่วนมากสินค้าที่ผมขายได้ก็คือ เอฟ ซี หรือว่าผู้เขามาเบิ่ง เขามาเบิ่งสินค้าเราแล้ว มาเบิ่งคลิปรีวิว เขามัก เขาพ้อ เขาก็กดเอา แม่น เขาก็สิซื้อเอา ตามที่เราเฮ็ดให้เบิ่ง หรือว่าตามที่สินค้าที่เราปัก บางเจ้านี่ เอาของเราไปแล้วบ่ถูกใจ เขาก็ตีกลับ สินค้าก็มีการตีกลับคือกันพี่น้อง มันบ่แม่นว่ามันสิได้ ได้ไปซะทุก อ่า รายการ อ่า สินค้ามีตีกลับก็มี สินค้าบ่ตรงปก สินค้าบ่ตอบโจทย์ บางเทื่อก็แบบว่า รอสินค้านานเกินไป เพราะว่าเราเป็นนายหน้า เราบ่ได้สต็อกสินค้าแม่นบ่ เรามีหน้าที่ปักตะกร้าแล้วก็เว้าสรรพคุณอธิบายในแบรนด์แบรนด์นั้น ในสิ่งที่เรา อ่า ซื้อมาหรือว่าใน อ่า สินค้าที่เขาส่งมาให้เรารีวิวแม่นบ่ เออ เราบ่ได้เป็นเจ้าของ เออ เป็นนายหน้า TikTok นี่มันก็มีข้อดีอย่างนี้ แต่สำหรับผมนี่มันคือการเริ่มต้นที่แบบว่าเฮ็ดสะเปะสะปะคือกัน ผมก็บอกแล้วว่าผมเฮ็ดคลิปน่ะ ผมก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดคลิปมีคุณภาพอิหยังดอก มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เราว่าเราสิลงหรือบ่ลง เออ มันอยู่ที่ความ อ่า กระตือรือร้นของเรา เราอยากได้เราก็ต้องเฮ็ดคลิปแลกกับ รายได้ที่เขาจ่ายเรากลับมา แม่นเราเฮ็ดงานให้เขา เขาก็จ่ายรายได้ให้เรา มันก็มีอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปแลกเอาเงินเขาเอิ้นนั่นน่ะ แต่มันก็บ่ได้ว่าสิได้ซุคน ถ้าผู้ใดคิดว่าสิได้เงินปุ๊บปั๊บนะ เข้าใจผิดครับผม ก็ผมสิเดินทางมาถึงปีที่สองในการเริ่มจะมีรายได้ก้อนแรกก็คือหกร้อยบาท อืม แต่จะสลืมเด้อครับเด้อว่าเวลาถอนเงินออกจากระบบ TikTok เนี่ย ออกจากบัญชี TikTok เข้าบัญชีเฮาเนี่ย อย่าลืมใส่เศษนะครับ บาทห้าสิบครับ ทุกยอดถอนจะมีค่าธรรมเนียมคือหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ อย่าสะคิดว่าหกร้อยปั๊บ เจ้าบ่มีเศษเลยนี่ เจ้าก็สิถูกหักไปอีกนิดนึง เออ เขาก็สิหักใน อ่า ธนาคารเฮาเขาก็สิหักของเฮาเองอัตโนมัตินั่นล่ะ เออ บ่ได้เกี่ยวกับภาษีเด้ครับ บ่ได้เกี่ยวกับภาษีเด้ ภาษีนี่ก็พี่น้องก็น่าสิรู้อยู่ว่ารายได้เกินสองแสนน่ะ ภาษีพลอประจำปีเนาะ หรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูศึกษาข้อมูลอีกทีนึง อันนี้ เอช อาร์ บริษัทเขาแจ้งมาในแต่ละปีว่า อ่า นายกนายขเนี่ย จะโดนหักภาษีแบบนี้แบบนี้นะ ถ้ารายได้เกิน เพราะว่าบริษัทผมเขากะหักภาษีปกติอยู่แล้วเนาะ ภาษีประจำปี ภาษีรายได้ส่วนบุคคลเนาะ แม่น ถ้าผู้ใดรายได้เกินมันก็มีหนังสือมา แต่สำหรับถ้าว่า ถ้าว่ารายได้ผมน่ะมันเกินเนาะ ผมก็สิไปเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แม่น ผมบ่ถิ้มไว้ดอก ถ้ามันปล่อยไว้แล้วมันมีการภาษีย้อนหลังมานี่ โอ้ บ่แม่นว่าสิเอาของเขาอย่างเดียวเดะ ผมก็สิพยายามแบบว่าเฮ็ดคลิปลงซุมื้อซุมื้อซุมื้อแล้วก็เพื่อที่จะให้รายได้มันดันดันดัน เอ่อ คลิปอิหยัง คันคลิปมันแมตช์พี่น้องผมก็บอกเสมอว่าถ้าคลิปมันแมตช์แล้วก็บวกกับ อ่า ความขยัน ความเอาใจใส่ของเราเนี่ย อืม เราก็สิได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เฮ็ดอิหยังก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการมัน แม่น พยายามไปนับหนึ่งฮอดสิบ เทื่อที่สิบเอ็ดมันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ เออ มันอยู่ที่ใครจะรอแล้วก็อดทนมันได้สักแค่ไหน ที่ผมเฮ็ดไว้ผมก็บ่ได้ว่าสิเอาปุบปับเดะ เพียงแต่ว่าผมต้องการสร้างฐาน เอฟ ซี ให้มันได้หลายที่สุด เพราะว่าผมก็เฮ็ดฟาร์มกุ้ง พี่น้องก็เห็นอยู่เนาะว่าผมเฮ็ดเกษตรผสมผสาน คันสิว่าเป็นฟาร์มก็ ก็บ่เชิงว่าฟาร์มดอก เพราะว่า ผมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้ผู้เฒ่า เออ ถ้ามันเหลือกินเหลือใช้ ผู้เฒ่าก็ว่ามันได้ขาย มันก็ได้ขายอีหลี แต่ว่า อ่า ในมุมมองของ อ่า ชาวบ้านเนาะ ผมมองว่า คันสิไปเฮ็ดนาคือผู้เฒ่าน่ะ บ่รู้ว่าสิไปเรียนให้มันจบสูงสูงเฮ็ดหยัง พอแต่เรียนจบแล้วก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วเกิดความอยากกลับไปอยู่บ้านจั่งซี้แหมเนาะ ก็คิดสิหวนคืนเมือบ้าน บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังไว้ให้มันมีรายได้กลับเข้ามา ดีกว่าเราสิไปท่าน้ำมา ท่าไปหว่านปุ๋ย ท่าไป อ่า รอเก็บเกี่ยวจนสิได้ เดี๋ยวมาถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา กดราคาข้าวเราอีก ซื้อข้าวกินมันก็บ่ได้เบิดหลายส่ำเฮ็ดนาดอก แม่นบ่ ผมก็ยังยืนยัน ผมก็ยังพยายามสิ สิให้โจทย์ แล้วก็ไปหาคำตอบให้ผู้เฒ่าให้มันได้ว่า ผมสิให้ผู้เฒ่านี่มีรายได้เข้ามาให้เบิ่ง โดยที่แบบว่าบ่ต้องรอเฮ็ดนาจั่งซี้นะ เออ ผมก็เลยแบบต้องสร้าง เขาเอิ้นว่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนั่นล่ะไป ไม่ต้องไปตลาดสด เรามีตลาดอยู่ในบ้าน เออ ผมก็บอก ผมก็เฮ็ดคลิปบอกทุกคลิปเดะว่า อ่า ซื้อได้น้ำปลาผงชูรส มามงมาม่า ไข่เข่ย หมูจั่งซี้ ส่วนปลาก็มีกิน กุ้งก็มีกิน บักหอยก็มีกิน ผักก็มีให้กิน บักทง บักถั่ว บักหุ่ง บักพริก เออ บักกูด บักพร้าว บักนาว บักเวอ เออ มีเบิดซุอันซุแนว บักกะโทกโลกจั่งซี้ กล้วยเก้ยหมู่นี้ มันอยู่ที่เราสิเฮ็ดเอา เออ คันบ่ว่า โอ๊ะ บ่เฮ็ดดอกไปซื้อเขา ก็สิซื้อเขาอยู่เบิดปีเบิดชาตินั่นล่ะพี่น้อง แม่น คันผมได้เว้าเรื่องเกษตรนี่ โอ๊ย ผมม่วนโลด ผมมีแรงโลดแต่ละมื้อน่ะ อือ ผมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ได้เบิดมื้อก็ได้ อืม บางเทื่อคนเราเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แม่น บ่แม่นว่าเคยหาเงินได้ส่ำใดก็สิกินส่ำนั้น มันบ่แม่น มันต้องรู้จักเก็บกำเอาพี่น้อง ฮอดถึงวัย แม่นบ่ครับ เดี๋ยวพ่อแม่ตอนนี้ก็ยัง ผมก็ยังมีความโชคดี พ่อกับแม่ผมอะยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่ผมสูญเสียไปล่ะ น้องชายผมน่ะมันเอากลับคืนมาบ่ได้เดะ น้องชายคนกลางน่ะ มันลาโลกนี้ไปแล้วน่ะ มันเอากลับคืนมาบ่ได้ ผมก็ต้องรักษาชีวิตผมให้มันดีที่สุดล่ะ เพราะว่าผมต้องการที่จะ เฮ็ดต่อยอดแล้วก็ ผมยังเหลือน้องชายคนหล้า น้องชายหล้า ตอนนี้ผมเหลือพี่น้องผมเหลือผมกับน้องชายคนหล้านี่อยู่กันสองคนน่ะ บักกลางเนี่ยก็ คิดพ้อยามใดน้ำตามันก็ไหลออกยามนั้น ผมก็พยายามแบบ ต้องสร้าง แนวอยู่แนวกินสร้างอนาคตไว้ให้เจ้าของ ให้กับน้อง ให้กับพ่อกับแม่ได้ มีแนวอยู่แนวกิน แม่นยามอยากกินก็ลงมาเอาโลดกุ้งน่ะ อยากกินกุ้งฝอยก็มาดักเอา ผู้ใดอยากซื้อก็สั่ง Messenger โทรมา เออ มันง่ายคักพี่น้องเฮ็ดออนไลน์นี่ โทรมาอยากได้จักโลก็โทรมา กุ้งก้ามกรามน่ะ ผมก็บอกว่าผมขายโลสามร้อยห้าสิบ ตอนเฮ็ดใหม่ใหม่ก็ขายอยู่สองร้อยห้าสิบ แม่น พอแต่เฮ็ดได้แล้วก็ บ่ได้ว่าสิลดลงคือเก่าเดะ ยึดตลาดเป็นหลักคือกัน แม่น อิหยังประมาณนี้ ผมก็ต้อง ซื้ออาหารเนาะ แนวผมต้องซื้ออาหารกุ้งอาหารปลาดุกไปให้กินอยู่ทุกเดือนแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่า ของฟรีเดะพี่น้อง อือ เราเฮ็ดหยังเราลงทุนเราก็มี ผมก็มีการจดบันทึกจดรายรับรายจ่ายตลอด บ่แม่นว่าผมบ่ได้จดเลยเดะ ผมเฮ็ดหยังผมรู้ ผมรู้จักตัวผมดีพี่น้อง บ่ต้องมีไผมาบอกดอก เราบริหารจัดการชีวิตเราได้พอสมควรแล้ว แม่น ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกปีหนึ่ง แล้วก็เจ้าของก็อายุก็หลายขึ้น ก็ถือว่า ความคิดความอ่านของผมน่ะ มันก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้ว มันก็อยากกลับไปอยู่แต่บ้านนะ หัวก็งอกแล้วตอนนี้เขาก็เอิ้นพ่อใหญ่เบิดโรงงานแล้วล่ะ เออ เด็กน้อยขึ้นมา ยี่สิบห้ายี่สิบหกก็คิดพ้อสมัยเจ้าของเป็นวัยรุ่นจั่งซี้คือกัน แม่น พอแต่ ช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนโอน อ่า รุ่นต่อรุ่นนี่ มันก็สิออกมาเป็นรุ่นรุ่น พวกอายุหลายก็เกษียณไปจั่งซี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เว้าหลายโพด